นะ นั้นเราจะสร้างภิกขุ ผู้ที่เป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคต เพราะพระองค์บอกว่า ผู้ใดเนี่ยมีศรัทธาที่อย่างลงมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาตั้งมั่นในตถาคต ผู้นั้นเนี่ยควรจะถูกเรียกว่าเราเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาค เกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรม ทีนี้ เหตุผลอะไรเราจะต้องมาฟังคำพระศาสดา และเมื่อฟังคำพระศาสดาแล้วมีประโยชน์อะไร อยากจะให้ทราบในสองประเด็นนี้ เหตุผลอย่างหนึ่ง อาตมาอยากจะอ่านพระสูตรให้ พวกเราได้ทราบ ในพระสูตรนี้จะบอกเหตุผล ที่ทำให้เราต้องตระหนักว่า เราจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมารู้คำพระศาสดา เพราะว่าพระองค์บอกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ย จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ย เหลือน้อยมาก ความน้อยความมากเนี่ยพระองค์ เอาเล็บพระองค์เขี่ยเศษดินขึ้นมา และพระองค์ก็บอกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจุติคือตายจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยมีน้อยคือแค่เศษดินปลายเล็บ โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว นะกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า ตรัส พูดถึงมนุษย์สามรอบรอบแรก ไปนรก รอบที่สอง กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกัน ส่วนดินแม้เท่ากับดินในมหาปฐพีไปเกิดในเดรัจฉาน รอบที่สาม สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วได้กลับมาเกิด ไปเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่า เท่ากับว่ามนุษย์ทั่วทั้งโลกธาตุเนี่ย หลังจากตายแล้ว <coughs> ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเท่ากับสองเศษดินปลายเล็บ หลุดไปเป็นเทวดาเท่ากับหนึ่งเศษดินปลายเล็บ ที่เหลือเท่ากับสามดินในมหาปฐพีเนี่ยไปสู่นรก หนึ่งก้อนเดรัจฉานหนึ่งก้อนแล้วเฉลี่ยสามคตินรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเป็นจำนวนมากมหาศาล ซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ อันนี้จึงเป็น เหตุปัจจัยที่ เอ๊ะแล้วเราจะแก้ยังไง ดังนั้นเราหลังจากตายแล้วเนี่ยเรามักจะคิดเองว่าเราทำบุญสุนทานกันมามากพอแล้ว เราคงได้เกิดเป็นมนุษย์อีก รู้สึกว่าเราจะคิดเอง หรือเราจะฟังคนนั้นคนนี้มาแต่ถ้าฟังตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะศาสดาของเราแล้ว เปอร์เซ็นต์น้อยมากเหลือเกินที่เราจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก แล้วพระองค์ตรัสอีกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยากมาก ยากและนานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่ง พระองค์อุปมาว่าถ้าโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยมีน้ำท่วมถึงกันหมด บุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้น น้ำก็พัดแอกไม้ไผ่เนี่ยลมก็พัดไม้ไผ่เนี่ยไปทางทิศเหนือใต้ออกตก ในน้ำเนี่ยมีเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง พระองค์ถามสาวกว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่มาหายใจทีหนึ่ง จะเจอแอกไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียว สาวกบอกยากมากพระองค์บอกนี่แหละความยากสามสิ่งที่เสมอกัน หนึ่งความยากในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ สองความยากในการที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะบังเกิดขึ้นในโลก สามการที่ ศาสนาหรือคำสอนของพระองค์เนี่ยจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกสามสิ่งนี้ยากเสมอกัน นั่นคือถ้าเราเนี่ยยังไม่แตะโสดาบัน ที่พระองค์รับประกันว่าจะไม่ไปอบายต่อไปแล้ว หรือยังไม่ได้สร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน หลังจากตายแล้วกว่าโยมจะได้เป็นมนุษย์อีกทีคือพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด และระหว่างนี้ไปที่ไหนระหว่างนี้ ส่วนใหญ่คือจะไปสามคติข้างล่างคือ นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย นานๆจะหลุดไปเป็นเทวดาที จะสลับกันอย่างนี้ไปมาจนกระทั่งถึงพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิดเราถึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง และคำพระพุทธเจ้าของเราผิดไม่ได้ พระพุทธเจ้าพูดผิดไม่ได้แม้แต่คำเดียว เพราะศาสดาของเราซึ่งผู้ใหม่อาจจะยังไม่เคยทราบว่า เป็นคำพูดที่เมื่อหลุดจากปากแล้วเนี่ยจะไม่มี สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกคัดง้างและติเตียนได้ และคำพระองค์เป็นอากาลิโกและผิดไม่ได้แม้แต่คำเดียว เพราะพระองค์นั้นกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดตรัสไว้กับอัคคิเวสนะ บอกอัคคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน ดังนั้นพระศาสดาของเรามีความสามารถในเชิงการพูดว่าพูดไม่มีผิดแม้แต่คำเดียวและกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาด และพระองค์มีการแสดงธรรมที่มีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ดุจราชสีห์ตะครุบเหยื่อ แสดงธรรมครั้งเดียวต้องไม่พลาด และแสดงธรรมแล้วต้องเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล ดังนั้นคำพระศาสดาของเราไม่มีการต้องปรับปรุง ไม่มีการต้องไปพัฒนา หรือต้องการความเห็นความคิดเพิ่มเติมจากผู้ใดในโลก สมบูรณ์แล้วบริสุทธิ์แล้วบริบูรณ์สิ้นเชิงแล้ว และความสามารถในด้านการพูดของพระองค์อีกอันหนึ่ง ที่ทำให้พระองค์ได้รับการขนานนามว่าตถาคต คือคำพูดของพระองค์นั้นสามารถสอดรับไม่ขัดแย้งกันมีความสอดรับไม่ขัดแย้งกัน ดังนั้นถ้าเป็นคำของศาสดาแล้วขัดแย้งกันไม่ได้ ดังนั้นศาสนาพุทธจะต้องเป็นหนึ่งเดียวจะไม่มีความขัดแย้งกันเพราะออกมาจากปากของคนคนเดียว ที่พูดแล้วไม่ขัดแย้งกัน ดังนั้นคำพูดแบบนี้พระพุทธเจ้าของเราบอกเลยว่าคนคนเดียวในโลกที่ทำได้คือตถาคต นอกนั้นไม่มีใครทำได้ นี่จึงเป็นเหตุว่าทำไมจะต้องฟังแต่คำตถาคตเท่านั้น พระองค์จึงตรัสย้ำไว้ว่า สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน คำแต่งใหม่หรือคำที่สาวกภาสิทธิ์ขึ้นเนี่ยพระองค์บอกเลยอย่าฟังด้วยดีนะอย่าเงี่ยหูฟังนะอย่าตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงนะอย่าไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนะ แต่สุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึก มีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน และถ้าไม่ทำอย่างนี้คำของศาสดาจะค่อยๆอันตรธานหายไปจากโลก เพราะจะไม่มีใครทรงจำคำของศาสดา คำแต่งใหม่คนจะไปสนใจกัน พระองค์พยากรณ์ไว้ว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตจะมีภิกขุไม่สนใจคำตถาคต แต่จะไปสนใจคำของสาวกและคำที่แต่งขึ้นใหม่ จึงเป็นเหตุให้คำของพระองค์ค่อยๆเลือนหายไปจากโลก พระองค์เปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์ทสารหะชื่ออานากะนั้นมีอยู่ กลองอานากะนี้เมื่อมีแผลแตกหรือลิ กษัตริย์ทสารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลอง ทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไป เหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น ความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้นที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนั้นในวันนี้ เราจะเห็นว่าศาสนาพุทธมีความหลากหลายมาก มีพิธีกรรมที่หลากหลาย นะมีการสอนที่หลากหลาย มีการสอนที่ไม่เหมือนกันขัดแย้งกันบ้าง มีหลายสายหลายสำนัก และเราเองก็ไม่ทราบว่าจะเอาอะไรมาตัดสิน ว่าของใครถูก ของใครไม่ถูก พระองค์วางหลักมหาประเทศสี่เอาไว้ ด้วยเพราะเหตุว่าพระองค์นั้นพูดแล้วต้องไม่ขัดกัน ด้วยคำพูดของพระองค์เนี่ยสามารถตรวจสอบความถูกต้องในตัวของคำพูดเองได้ ดังนั้นใครพูดอย่างไรก็ตามใครสอนอย่างไรก็ตามพระองค์ให้เอากลับมาตรวจสอบกับคำของพระองค์ ดังนั้นใครจะพูดอย่างไรก็ตามแล้วอ้างว่าเป็นคำพระพุทธเจ้า พระศาสดาบอกว่าอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้าน กำหนด ให้ดีนะว่าเขาพูดอะไร แล้วเอามาตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยของตถาคตซะก่อน ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้ก็แสดงว่า ภิกขุรูปนั้นเนี่ยทรงจำมาถูก ไม่ใช่ปรุงแต่งใหม่นะจำมานะ แต่ถ้าเข้ากันไม่ได้ลงกันไม่ได้แสดงว่าภิกขุรูปนั้นเนี่ยทรงจำมาผิดให้ละทิ้งคำพูดเหล่านั้นไปเสีย นี่เราได้หลักแล้ว ดังนั้นเราก็เลยหาว่าเอ๊ะแล้วคำพูดพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะในโลกนี้ ในประเทศไทยหลักฐานที่มีคำพระศาสดามากที่สุดคือสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎก แต่พระไตรปิฎกนั้นไม่ได้มีคำของพระพุทธเจ้าเพียงอย่างเดียว มีความเห็นที่แต่งใหม่เข้าไปด้วย ที่ยุคนี้ถูกเรียกว่าอรรถกถาหรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า commentary ความเห็น ที่เพิ่มเติมเข้าไป ดังนั้นในพระไตรปิฎกเขาจึงแบ่งสองส่วนว่าเป็นพระสูตรและเป็นอรรถกถา หรือคำของพระองค์คือสาวกภาสิตาคำที่สาวกภาสิตขึ้นปรุงแต่งขึ้นใหม่ ดังนั้น ทีมงานของเราที่มีประมาณ หกเจ็ดร้อย คนที่ช่วยกันทำพุทธวจนปิฎกนี้ ได้ลองตรวจสอบดูเนี่ย ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐจะมีคำอยู่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า ล้านตัวอักษรเศษ แต่จะมีพุทธวจนะแค่ประมาณ สิบ กว่าล้านตัวอักษร ตกแล้วประมาณ เจ็ดสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในพระไตรปิฎกจะมีคำแต่งใหม่ ความเห็นใหม่ๆอยู่ประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และจะมีคำของตถาคตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเราไม่แยกแยะข้อมูลปุ๊บ เวลาเราหยิบพระไตรปิฎกมาอ่านเราจะไปเจอคำแต่งใหม่สักเกือบทั้งหมดเลย ดังนั้น เราจึงพยายามที่จะดึงเฉพาะคำของศาสดาในส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เอามารวบรวมไว้เป็นเล่มให้เรียบร้อยพร้อมทั้งภาษาบาลีและภาษาไทย เพื่อให้คนที่มีความต้องการอยากจะฟังอยากจะศึกษาคำของศาสดาเพียงอย่างเดียวนั้น ได้มีหนังสือสัก เล่มหนึ่งสักกลุ่มหนึ่งที่อ่านแล้วเจอแต่คำพระพุทธเจ้าไม่เจอคำแต่งใหม่ ทีมงานจะช่วยสกรีนให้ คำที่ชัดเจนก็จะแยกออกไปคำที่ยังคลุมเครือสงสัยจะดึงกลับเข้ามาให้หมด นะไม่ทิ้ง นะ ดังนั้นใน หนังสือนี้จะมีทั้งหมดจริงๆแล้วสามสิบสามเล่ม เล่มขนาดนี้สามสิบสามเล่มเราเพิ่งทำเสร็จเล่มเดียว แล้วก็ทำเป็นภาษาอังกฤษ และโรมันสคริปต์ โรมันสคริปต์เป็นภาษาอังกฤษแบบคาราโอเกะ คือถ้าพระพุทธเจ้าพูดว่า ปานาติปาตาเวรมณีฝรั่งก็ต้องอ่านได้ว่าปานาติปาตาเวรมณีอย่างนี้ ภาษาอังกฤษแบบนี้เรียกว่าโรมันสคริปต์ ดังนั้นหน้าหนึ่งจะเป็นโรมันสคริปต์หน้าหนึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษ ตัวนี้ก็ใช้ข้อมูลหลักฐานจาก Pali Text Society นะแล้วก็การแปลจากทางของ Wisdom Press ที่อเมริกา โดยหลักฐานทั้งหมดเป็นของเก่าทั้งหมด ดังนั้นหลักฐานทุกอย่างไม่ต้องไปสร้างใหม่ของเก่ามีอยู่แล้วเพียงแต่เราจัดระเบียบข้อมูลแล้วดึงเอาข้อมูลที่เป็นพุทธวจนะออกมา จัดระเบียบให้เรียบร้อยแค่นั้นเอง ดังนั้นพุทธวจนะปิฎกก็เท่ากับพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐและฉบับหลวงนั่นเองเหมือนกัน แต่เอามาในเฉพาะส่วนที่เป็นคำของตถาคตเท่านั้น และ เราก็ดึง จากเล่มนี้ ลงมาสู่เล่มเล็ก เพื่อจัดระเบียบเป็นหมวดหมู่ธรรม เช่นพวกเราสนใจอยากจะสิ้นกรรมพ้นกรรมดับกรรมแก้กรรม เรารวมไว้ให้หนึ่งเรื่อง แก้กรรมจะแก้ยังไง เราวิ่งแก้กรรมกันผิดวิธีไปสะเดาะเคราะห์บนบานศาลกล่าวบวงสรวงบังสกุลเป็นตาย พระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่ ไม่สามารถพ้นจากกรรมได้ วิธีแก้กรรมวิธีเดียวคือพระองค์ตรัสว่า อริยอัตถังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา อริยะคือประเสริฐอัตถังคือแปดคิกมรรคคือหนทางหนทางแปดทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือกรรมะกรรมนิโรธคือดับคามินีปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมตรงๆดังนั้นการดับกรรมดับได้พ้นกรรมพ้นได้ด้วยมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดนั้นสองข้อแรกเป็นส่วนของปัญญาสามข้อกลางเป็นศีลสามข้อท้ายเป็นสมาธิ นั่นคือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง หรือพระองค์ย่อเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนา พระองค์ย่อเหลือหนึ่งคืออานาปานสติ ด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเพียงเท่านี้ มรรคมีองค์แปดครบแก้กรรมได้แล้ว พ้นจากกรรมได้แล้ว และจัดว่าเป็นผู้มีสมถวิปัสสนาเคียงคู่กันไปเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟ้น และเป็นเหตุให้กรรมของเราทั้งหมดสิ้นไปได้ และยังเป็นเหตุที่พระองค์บอกว่าความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น อยากสร้างกุศลใช่ไหมสร้างง่ายๆด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก ขณะรู้ลมเนี่ยใจเราจะเกาะอยู่กับลมหายใจ เรียกว่าจิตมีอารมณ์อันเดียว ละการเพ่งอาศัยอารมณ์ต่างๆเสีย อาศัยการเพ่ง โดยมีอารมณ์อันเดียว คือลมหายใจ ซึ่งพระองค์ตรัสว่าลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย นะใครมารู้ลมหายใจชื่อว่าเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ นะพระองค์บอกภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ แค่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกรู้แค่นี้ไม่ไปรู้อย่างอื่น ไม่คิดไม่นึกอดีตอนาคตอะไร แค่นี้ พระองค์บอกว่าเรากำลังเพียรเผากิเลสแล้ว เรามีสติมีสัมปชัญญะแล้ว และการทำเพียงแค่นี้ พระองค์ให้ทำเวลาก่อนจะตาย ก่อนตายเธอทำแค่นี้ การเจริญอานาปานสติแบบนี้ชื่อว่าสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วพระองค์ตรัสว่าโพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์คือองค์ตรัสรู้ธรรม เมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์แล้วพระองค์ตรัสว่าวิชาและวิมุตติจะบริบูรณ์ การรู้ลมหายใจนั้นพระองค์ยังเรียกอีกอย่างว่าเป็นกายคตาสติการเอาจิตอยู่กับกายเพราะลมนั้นเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ดังนั้นการรู้ลมหายใจจึงเรียกว่าเป็นกายคตาสติด้วย และพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม อมตะคือความไม่ตาย ถ้าก่อนตายเราไม่ลืมลมหายใจเอาจิตอยู่กับลมหายใจ เราต้องได้อมตะ และช่วงก่อนตายเนี่ย คนจะมีอินทรีย์แก่กล้า จะบรรลุธรรมได้ เดี๋ยวจะอ่านพระสูตรนี้ให้ฟัง ซึ่งเป็นเรื่องที่ เหมือนเป็นเคล็ดลับเลยว่าง่ายมาก นะเราจะบรรลุธรรมได้ง่ายมากถ้าช่วงก่อนตายเราได้ฟังคำของตถาคตหรือได้ใคร่ครวญธรรมของตถาคต เพราะฉะนั้น พระองค์ตรัสว่าก่อนตายเนี่ยพระองค์ตรัสว่า ให้เธอทั้งหลายเนี่ยจงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย นั้นก่อนตายให้เรามีสติสัมปชัญญะ มีแล้วทำอย่างไร เจริญสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่พระองค์ อธิบายด้วยอะไรด้วยอานาปานสติ ดังนั้นแค่เรานั่งรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก เจริญอานาปานสติสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์และวิชาวิมุตติจะบริบูรณ์ พระสูตรที่จะให้พวกเราทราบ ที่อาตมาได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ จะให้พวกเราได้ดูพระสูตรเต็มๆอันนี้เป็นฉบับหลวงเล่มที่สิบเก้า พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกันสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉานมีมากกว่า อันนี้อันที่หนึ่ง พระองค์บอกอีกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า นี่ครั้งที่สอง ครั้งที่สามพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกันสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกเทวดามีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉาน ปิติวิสัยมีมากกว่า เทวดาก็เหมือนกันนะ เทวดาทั้งหมดที่ตายแล้ว หลังจากตายแล้วเทวดากลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกเท่ากับเศษดินปลายเล็บ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เท่ากับเศษดินปลายเล็บเทวดาที่เหลือทั้งหมดไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อาตมาจะให้ดู พระสูตรที่ตรัสเกี่ยวกับอานิสงส์การฟังสุตตะ ในพระสูตรแรก พระสูตรแรกจะอยู่ในฉบับหลวงเล่มที่ยี่สิบเอ็ด ความแตกต่างของคนที่ได้สดับกับคนที่ไม่เคยสดับในคำตถาคต โดยสรุปจะสรุปให้ฟังก่อนว่า ถ้าคนที่ได้เคยสดับในคำตถาคตมาแม้สักครั้งหนึ่งนะสักบทหนึ่งหรือพระสูตรหนึ่ง แล้ววันใดวันหนึ่งเขาทำสมาธิได้ จะเป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานอย่างใด แล้วเขาดำรงสมาธินั้นได้ไม่เสื่อมจนกระทั่งตาย เขาจะไปเกิดเป็นเทวดาในชั้นที่เขาทำสมาธิได้ เช่นถ้าได้ปฐมฌานจะไปเป็นพรหมกายิกานังเทวนัง ทุติยฌานไปเป็นอาภัสสระตติยฌานไปเป็นสุภกิณหะ จตุตถฌานไปเป็นเวหภละ แต่เขาจะเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคล หลังจากตายจากเทวดาจะปรินิพพาน แต่คนที่ทำได้สมาธิอย่างเดียวฌานหนึ่งสองสามสี่ ไปเป็นเทวดาในแต่ละชั้นเหมือนกันก็จริงแต่จะเป็นเทวดาที่เป็นปุถุชน หลังจากตายจากเทวดาในชั้นนั้นแล้วจะไปสู่นรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัย พระองค์จึงบอกว่านี้เป็นความพิเศษผิดแผกแตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ในเมื่อคติและอุปบัติยังมีอยู่ เมื่อการเกิดยังมีอยู่เขาจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นการได้ฟังคำตถาคตไม่เสียหลายในชีวิต และชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมานั้นพระองค์บอกว่าเป็นการยากมากเป็นโอกาสยากมาก ที่สัตว์เนี่ยท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏแล้วจะมีจังหวะเกิดมาพอดีกับพระพุทธเจ้าแล้วได้เจอคำพระพุทธเจ้า ดังนั้นชีวิตนี้ของโยมที่ได้มาฟังเนี่ยสำหรับผู้ใหม่ไม่ใช่ง่ายเลย ส่วนสำหรับผู้เก่าก็ฟังซ้ำการฟังซ้ำในคำของตถาคตนั้นไม่มีเสียประโยชน์ เพราะคำของพระองค์นั้นเป็นข้อความลึก เราจะได้ ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นปราณีตขึ้น โยมอ่านคำพุทธเจ้า สิบรอบได้ใหม่สิบรอบ ประสบการณ์นี้ จะไม่มีในการอ่านคำของใครในโลกนอกจากพระพุทธเจ้า และนี่คือความต่างของตถาคตภาสิตากับสาวกภาสิตาอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุหนึ่งที่พระองค์ ตรัสกับภิกขุเลยว่าอย่าบัญญัติเพิ่มหรือเพิกถอนคำตถาคต บอกภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกขุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ในอีกพระสูตรหนึ่ง การที่เมื่อฟังแล้วได้สดับแล้ว แล้วคนนั้นเนี่ยมีความคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น สี่เหตุปัจจัยนะ ได้ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากจนขึ้นใจ แล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือทำความเข้าใจในสิ่งที่ตนเองทรงจำอานิสงส์ได้อะไร พระองค์บอกอานิสงส์ นะถึงจะยังไม่ได้บรรลุธรรมบรรลุเป็นอริยบุคคล แต่เขาจะไปบรรลุในภพหน้า ซึ่งจะเป็นภพที่เป็นเทวดา พระสูตรเหล่านี้เราจะไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลย ในชีวิตสำหรับผู้ใหม่ถามตัวเองเลยว่าเคยได้ยินได้ฟังพระสูตรเหล่านี้ไหมไม่เคยเราไม่รู้เลยว่าอานิสงส์ของการฟังคำพุทธเจ้ามีมากขนาดนี้ และการที่ฟังคำพุทธเจ้าบ่อยๆจนกระทั่งคล่องปากขึ้นใจมีอานิสงส์ขนาดนี้ถึงแม้จะยังไม่บรรลุในชาตินี้แต่จะบรรลุในชาติหน้าพระเจ้าจะประกันไว้ บรรลุด้วยเหตุผลอะไรสี่เหตุผลหนึ่ง พระพุทธเจ้าบอกว่าตัวเขาเนี่ยจะระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้เอง อันที่สองเนี่ยเขาจะมีโอกาสไปได้ยินพวกภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท อันที่สามนะ ถ้าไม่ได้สองโอกาสเขาจะได้โอกาสที่สามคือเขาจะไปได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเอง และเมื่อเขาฟังซ้ำอีกครั้งเขาจะบรรลุธรรมทันที นี่เป็นคุณสมบัติพิเศษของเทวดา ถ้าได้ฟังซ้ำอีกครั้งจะบรรลุธรรม ในธรรมที่เขาเคยสั่งสมมาสมัยเป็นมนุษย์เมื่อชาติที่แล้ว อันที่สี่คือพวกเทพบริษัทผู้เกิดก่อนจะมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลัง ถึงธรรมะที่เคยได้ยินได้ฟังมา ในสมัยเป็นมนุษย์ แล้วเขาจะบรรลุธรรมทันที จะบรรลุธรรมได้ บรรลุธรรมขั้นต่ำคืออย่างน้อยโสดาบันถ้าเราได้โสดาบันก็คือเกิดเองไม่เกินเจ็ดคราว จะปรินิพพาน ไม่มีภพที่แปด นี่เป็น เป็นอานิสงส์ของ การฟังคำของตถาคต นั้นด้วยเหตุผลต่างๆเราจึงพยายาม ให้ชาวพุทธเนี่ยได้ฟังคำของศาสดาตัวเอง เน้นมาที่พุทธวจนะ คำที่ออกจากปากพุทธะคือชื่อของพระพุทธเจ้าวจนะคือคำพูดคือคำพูดที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าโดยตรง อย่าไปกลัวว่าไม่เข้าใจ พระพุทธเจ้าบอกเลยว่า ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยมีศักยภาพในการที่จะรู้ธรรมะนี้ได้ ไม่เกินความสามารถของมนุษย์ อาศัยฟังเรื่อยๆโยมฟังคราวแรกเนี่ยไม่เข้าใจไม่เป็นไรฟังซ้ำฟังซ้ำฟังซ้ำ แล้วเข้าใจเอง การเข้าใจจะเกิดจากการฟังซ้ำฟังซ้ำเรื่อยๆ เราจะเริ่มทรงจำได้การที่คนคนหนึ่งเนี่ย ไม่รู้อะไรเลยแล้วจะมารู้คำพุทธเจ้าได้ยังไงเนี่ยว่าองค์บอกมีสิบสองขั้นตอน หนึ่งต้องมีศรัทธา มีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้ ให้ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะจึงจะเกิดขึ้นผู้มีฉันทะจะมีอุตสาหะผู้มีอุตสาหะจะพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรมสิบสองขั้นตอน ฉะนั้นการที่เราจะใคร่ครวญธรรมะ จะต้องจำได้ก่อน การจะจำได้ต้องฟังก่อน ดังนั้นพระองค์จึงบอกการฟังธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำจึงให้ฟังเนืองๆฟังคำพุทธเจ้าเนืองๆฟังบ่อยๆจะเริ่มจำได้ และการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรมการใคร่ครวญธรรมไม่ใช่ใคร่ครวญด้วยการปรุงแต่งเอาเองแต่ใคร่ครวญจากสัญญาการทรงจำคำของตถาคต เพราะคำตถาคตนั้นเป็นสัจจะความจริงที่ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ นะ นี่เหตุปัจจัยคืออย่างนี้